มันครั้งแรกมันก็คงจะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันอะ
ค่ะ
เจอกันแล้วก็ชอบแต่ว่า สุดท้ายก็คือเขาก็มีหลายคนน่ะ
อ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็
ืม
ตัดใจเลิกไปเลยแล้วเราบอกกับตัวเองเลยว่าจากนี้ฉันจะไม่รักใคร
เอาไหม
แล้วก็ไม่เคยสนใจอีกเลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่สนใจคือเรารู้สึกว่าโอ้ยรกสมอง
โอ้โห
มาเจอคนที่สองมันยังไม่ทันเป็นความรัก
ค่ะ
ก็คือว่าอาจารย์ท่านหนึ่งบอกคุณแม่ว่าเตรียมตัวแต่งงาน ใช่ไหมคะก็เลยไปสืบในที่สุดก็เจอแล้วเราก็ดูว่า ราศีลัคนาเป็นยังไงเพราะเราร้อนมาก
ค่ะ
สุดท้ายพ่อก็จะเป็นคนที่จี้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมอย่างนี้แล้วสุดท้ายทำไมถึงไม่แต่งงานคือว่าเรายังไม่ได้รัก
อา
แต่ว่าที่แน่ๆคือพูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมใช่อยู่แล้วเพราะว่าคนละแนวค่ะเขาเป็นแนวธนาคาร
อ๋อ ค่ะ โอ้การเงินมาเลยอะ
ใช่เราก็บอกเขาตั้งแต่ตอนเจอแล้วว่า ชีวิตนะไม่ต้องมาเปลี่ยนนะ
อืม
เพราะเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือเราโดดเข้าไปช่วยเขาเราก็อาจจะเดือดร้อน
อืมอา
แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนธรรมชาติให้ลูกสาวมา10 ปี หลังจากนั้นมันก็เลย
ค่ะ
ไม่ต้องแยกค่ะแต่ว่าไม่ต้องคุยกันบ่อยๆ
อืม ค่ะ <laughs>
AmarinTV.